สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แปลงผักสามหมวดตำบลศาลายานะครับหมวดก็คือร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผล ครับร้อยตำรวจโทวิรัตศรีชัยกุล ร้อยตำรวจตรีสมโชคเพ่งเล็งนะครับ ร้อยตำรวจทั้งท่านสามท่านเนี่ยนะครับปลดเกษียณแล้ว แล้วก็ เป็นจิตอาสาที่ขออาสาปลูกผักโดยใช้จุลินทรีย์จิตอาสามาสี่ปีแล้วไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้ปุ๋ยจากเศษอาหารแล้วก็เปลี่ยนน้ำเน่าบริเวณนี้นะครับให้กลายเป็นน้ำดีน้ำใสนะครับโอ้จิตอาสาก็หวัดดีครับโอ้ทยอยกันมาเนืองแน่นเลยครับจิตอาสา ประชาชนนะครับตอนนี้นะครับลุงออสก็
วันนี้เตรียมพร้อมครับ
เสียงนี้นะฮะเสียงร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผล
ผักเขาเรียกว่าผัก ผลทิ้งช่วง
อ่าครับผม
ผลทิ้งช่วงแต่ผลไม่ทิ้งช่วงไปไม่งามอย่างนี้ครับ
โอ้โหทำไมต้นมันใหญ่อย่างนี้ครับท่าน ใช้อะไรหมวดใช้อะไรทำไมมันต้นใหญ่อย่างนี้
ครับ
อ่ะ
จุลินทรีย์จิตอาสาครับผม
เหรอฮะทำยังไงเนี่ยอ่ะคุณพลอย คุณพลอยคุณศิวนาถนี่โอ้โหทีมงานจิตอาสาทางโซนนี้มาจากสามพรานนะครับมาจากมหาสวัสดิ์ทางนี้มาจากศาลายาทางนู้นคลองโยงนะครับส่งตัวนี่ขอ นี่ขออนุญาตถอนถอน นี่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 ท่านผู้ชม อันนี้มันโอ้โหแล้ว โอ้โห นี่นี่นี่เธอเธอรับนะจะโยนให้รับนะรับนะหนึ่งสองรับ โอ้โหท่านผู้ชมดู ดูดูหน้าคนนี่ก็ต้นผักนี่ โอ้โห ครับแปลงผักสามหมวดโครงการของท่านนายอำเภอนะครับท่านอิทธิพงษ์จักรีมงคลนะครับนายอำเภอพุทธมณฑลก็คือโครงการพจอพัฒนาคุณภาพชีวิตของ ประชาชนนะครับก็คือว่าถ้าประชาชนสุขภาพดีปลูกผักปลอดสารพิษทานเองเนี่ยเศรษฐกิจจะดีหนึ่ง สองสุขภาพจะดีสอง อ่า <laughs> มีมีปลูกผักด้วยนะฮะอ่าสุขภาพดีเศรษฐกิจดีสังคมดีสิ่งแวดล้อมดีนะครับนะครับท่านอิทธิพงษ์จักรีมงคลนะครับประธานพชอครับเป็นนายอำเภอนะครับ ก็รณรงค์ทุกภาคส่วนเนี่ยถ้าเราปลูกผักทานเองได้นะครับน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับก็คือที่เราสัญญาว่าเราจะเดินตามรอยพ่อเนี่ยนะครับอยู่อย่างพอเพียงเราก็เลยต้องทำให้เห็นเป็นต้นแบบการที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงสุขภาพดีเศรษฐกิจดีแล้ว สังคมดีด้วย ปลูกแจกชาวบ้านซะอย่างนั้นนะครับเนี่ยประชาชนเดี๋ยวก็ทยอยกันมาแล้วครับเริ่มจอดรถเป็นแถวแล้วเริ่มพร้อมที่จะมาถึงมาตัด ผักแปลงผักสามหมวดนะครับ ตำรวจน้ำดีนะครับปลดเกษียณแล้ว ก็เอาชีวิตเนี่ยนะฮะมาอุทิศให้กับสังคมอันนั้นผักกาดขาวอันนี้กวางตุ้งดอกอันนี้ผักปวยเล้ง โอ้โหหลายโอ้โหท่านผู้ชมปลูกในกระถางก็ได้อีก สวยงามมากครับมะคงมะเขือออกลูกนนงนานาวทางนู้นนะฮะ น้ำเน่าเน่าโดนจรีจิตเสียจุลินทรีย์จิตอาสาไปนะครับก็กลายเป็นน้ำดีสะระแหน่ก็มี แม้ผักนี่ท่านผู้ชมครับ ผมอยากให้ นักวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบยาฆ่าแมลงหน่อยฮะทำไมถึงไม่มีหนอนเลยฮะเนี่ยใบนี่สวยมากเลยท่านผู้ชมดูในภาพเจอใบเป็นรูสักใบไม่มีฮะ แล้วก็ทางร้อยตำรวจตรีประยูรอ้าว นั่นนั่นประธานสภาสตรีนะ นะฮะแล้วก็ท่าน จากอบตสารยาคุณน้อยต้อยติวิทย์นะหนูดูหมวกสวยเชียก็มาให้กำลังใจ ทุกทีอ่ะ พี่พี่สิเนี่ยประธานของเราเนี่ยก็จะมีของฝันให้กับ หมวดยูนตลอดทุกปีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ป๋าเสิร์ชมาไหม อ่านี่นี่คือเกษตรอำเภอนะครับมาแล้วครับหน้าตาน่ารักทีเดียว อ่าอ้าว ให้ให้ทุกคนชมบรรยากาศโอ้โหท่านผู้ชมครับ ใบผักนี่เท่า ครับผม
เราจะปลูกต้นไม้กันก่อนค่ะ
เอาเอา
กล้านะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดผักค่ะ
สาธุสาท่านนายอำเภอมาแล้วครับ ท่านอิทธิพงศ์
มาแล้วค่ะ
ท่านนายอิทธิพงศ์จักรีมงคลครับนายอำเภอฝันใจประชาชนชาวพุทธมณฑลครับโอ้โห พอบอกรวมพลังนี่ก็มากันทีเดียวนี่ส่วนชาวบ้านรอก่อน <laughs> รอรอบนอกรอในรถกันเยอะเลยฮะตอนนี้ อ่ะอ่ะสวัสดีครับอ่ะคุณกุ๊กไก่นี่จากมหามงคลครับอดีตข้าราชบริพารด้วยนะครับแหม ผักก็สวย อ้าวประชาสัมพันธ์หน่อยมี
สวัสดีครับ
โทรโขงนี่ต้องประชาสัมพันธ์การปลูกผักมีประโยชน์อย่างไรปลูกยังไงทำไมไม่ต้องใช้สารเคมีแล้วน้ำนี่ทำไมไม่เน่าเออทำไมน้ำใสประชาสัมพันธ์
นี่ครับในโอ่งนี่ครับ
ในโอ่ง
นี่ครับดูย่อยสลาย
อ๋อเห็นไหมหญ้าไม่ต้องเผา
ครับไม่ต้องเผาครับ
ซึ่งซึ่ง อ่าซึ่งตอนนี้
เดี๋ยวก็ไปไปนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชม แปลงผักเขาเนี่ยทำไมถึงได้งามแต่ไม่ไม่มีหนอนเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ ที่งามเพราะอะไรครับผลทิ้งช่วงครับ
นั่นนั่นสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ถ้าผลไม่ทิ้งช่วงไม่งามแล้วครับ
โอ้งามงี้เลยนะ โอ้โห
พระท่านครับเนี่ยไป
อ่าปลูกผัก
ครับ
อ่า
แล้ว
นี่คือการสาธิตการปลูกผักนะครับ อ่านี่ฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ครับเรารำลึกนึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับเรามาเดินตามรอยพ่อนะครับวันนี้ท่านนายอำเภอนะครับอิทธิพงษ์จักรีมงคลนะครับนำจิตอาสาและก็หลายภาคส่วนชาวบ้านก็ทยอยกันมาวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเรามาชื่นชมผักของแปลงผักสามหมวดนะครับร้อยตำรวจตรีประยุนกลิ่นผลร้อยตำรวจโทวิรัตศรีชัยกุลร้อยตำรวจตรีสมโชคเพ่งเลงครับก็ร่วมกันปลูกผักปลอดสารพิษโดยใช้จุลินทรีย์จิตอาสาปลูกยังไงล่ะครับสี่ปีแล้วนะครับปลูกแจกประชาชนปลูกแจกชาวบ้านนะครับนี่พี่ศรีประธานสภาสตรีก็มาให้กำลังใจกันด้วยครับและวันนี้ก็คือกิจกรรมสอนการปลูกผักสอนการปลูกต้นไม้นะครับวันนี้เรามีเกษตรของเกษตรอำเภอมาด้วยนะครับ นะครับนี่ท่านประธานชมรมทองอุไรก็มาให้กำลังใจนะครับก็จะมีการสาธิตการ การปลูกผักดูในก็เรียกว่าการอนุบาลผักต้นเล็กๆจากเมล็ดนะครับแล้วก็แยกใส่กระถาง อ่า
ผู้สนับสนุนนะครับ
อ่าเชิญครับ อ่า
อ่ะอ่ะคนไหนจะถ่ายกล้อง
นี่ครับท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภอ โอ้โหเราต้องให้กำลังใจคนทำความดีนะครับชาวบ้านได้ทานผักกรอบๆอร่อยนะครับอ่า อ่าผมจะปลูกต้นหนึ่งนี่ผมจะปลูกต้นหนึ่งเอาแหวกแหวกแหวก
นี่ประธานประธานเขาถ่ายรูปหันหน้าไปประธาน
แหวกแหวก แหวกแดกแหวกอ้าวนี่ปิดปิดปิด
ถ่ายรูปเร็ว
ครับครับครับ อ่า โอ้ยนายอำเภอถ่ายคนเดียวก็เหมือนผมถ่ายแล้วล่ะ เขา เขาหลอกกับผมเออเดี๋ยวปรับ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 แสงก่อนอ่านี่ครับนี่ครับ นี่ครับนายอำเภอฝันใจประชาชนครับโครงการพชอ อ่าพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอพุทธมณฑลนี่ครับประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำอย่างยั่งยืนด้วยนะครับทำตามอะไรพ่อสอนปลูกผักด้วย นะครับปลูกยังไงนี่เดี๋ยววันนี้เขาจะสาธิตเขาสอน ให้ประชาชนเนี่ยไม่ไม่ใช่มาเก็บผักกินอย่างเดียวไปปลูกเองด้วยใช่ไหมไปปลูกที่บ้านนะนี่ดูอ้าวปลูกยังไงแหวะดินแหวะดิน แหวะดินแหวะดินนี่แหวะตรงนี้
แหวกแล้วมันก็มีรูแล้ว
อ่าอ่าแล้วก็กบกบกบ
ก็มีรูแล้ว
กบให้ให้พอดี อ่าคุณพลอยนี่นะครับมาจากสามพรานนะครับ เขาเป็นประธานจิตอาสา ของสามพรานนะครับ
พี่เสมาเข้าเฟรมหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวไปตัดผักแล้วไปเข้าเฟรมหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดผักทางด้านนู้นนะฮะ นำภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ
ไก่ไก่ไก่
อ่าเดี๋ยวไปถ่ายด้วยกันเชิญนะครับเรียนเชิญตามท่านนายอำเภอไปทางด้านนู้นนะครับเราจะเริ่มตัดผักปลอดสารพิษนะครับจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ วันนี้ที่เราสังเกตเห็นด้วยว่าผักเนี่ยจะสดมาก นะครับกำลังอ่อนกรอบๆเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่มี อะไรนะไม่มีหนอนใบนี่สวยมากนะครับ เพราะนั้นเราต้อง สัมภาษณ์ ร้อยตำรวจ ตรีประยูรกลิ่นผลด้วยนะครับว่าทำอย่างไร
เอ้า แม่ค้าเชิญเลยครับแม่ค้าเชิญเลยครับ
เออ ทำอย่างไรทำไมถึงได้
ค้าเชิญเลยครับ
ปลูกผักได้สวยงามแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ทำมาแล้ว สี่ปีแล้วนะครับทำมาสี่ปีปลูกผักแจกชาวบ้านเนี่ยแหละฮะเขารวมเขารวมกันเป็นสามคนนะครับคือร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผลนะครับร้อยตำรวจโทวิรัตศรีชัยกุล ร้อยตำรวจตรีสมโชคเพ่งเล็งนะครับสามร้อยตำรวจ นะครับ อ่า อ่า เขาบอกทานสดๆได้เลยใช่ไหมหมวด วันนั้นเห็นเห็นกำนันวสุมาทานสดๆให้เห็นเลย
ดึงต้นเลยครับดึงต้นเลย
อ่าอ่านะครับดูนะครับท่านผู้ชม
แนวนี้ได้เลยครับได้เลยครับ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งนะครับก็สนับสนุนนะครับการที่เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ นะครับให้ทุกภาคส่วนปลูกผักทานเองและโดยเฉพาะ ผักที่ไม่มีสารเคมีแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่สมควรที่จะสนับสนุนนะครับครับและสำหรับวันนี้นะครับท่านนายอำเภอท่านอิทธิพงษ์จัดปีมงคลนะครับ ท่านใส่ชุดจิตอาสามาด้วยกำลังตัดผักอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะวันนี้นะครับก็เป็นโครงการพชอนะครับ พัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอพุทธมณฑลนะครับซึ่งท่านนายอำเภอท่านก็มีนโยบายให้ทุกภาคส่วนเนี่ยดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่แล้วก็มีจิตอาสาผู้เสียสละปลูกผักแจกชาวบ้าน นะแจกมาสี่ปีแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีอันนี้นะชาวบ้านถึงมากันพอพอบอกปั๊บแห่เดี๋ยวแห่กันมา ผักที่เห็นเหล่านี้ ท่านรู้ไหมครับเดี๋ยวไม่เหลือหรอกครับ ใครใครก็อยากได้ใครไม่อยากได้ยกมือ เอาไปยกเสร็จแล้วยกเสร็จเลยนะฮะใครๆก็อยากได้ผักที่ อ่ะ คุณพี่ศรีเนี่ยประธานสภาสตรีท่านบอกมันนุ่มมือมาก ซึ่งมันต่างต่างจากผักที่เราไปซื้อตลาดนะครับ กลิ่นนี่ก็หอมโอ้โห อ่ะเด็ดไปจะพอทานนะฮะเด็ดไปจะพอทานแต่ค่อนข้างจะทานไม่หมดเพราะมันเยอะเหลือเกิน นั่งเด็ดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่หมดเพราะมันแน่น ไม่น่าเชื่อนะฮะเนี่ยนี่เป็นอาชีพอย่างดีที่เราจะส่งเสริมนะครับให้ประชาชนเนี่ยปลูกผักทานกันเองซึ่งวันนี้ หมวดยูนะแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับร่วมกัน สาธิตวิธีการปลูกผักไปแล้วนะครับเราไม่ได้แจกฟรีอย่างเดียวแหมแจกได้ไงตั้งสี่ปี เราก็สอนให้ท่านไปทำเองด้วยนะครับแล้วการประชาสัมพันธ์เรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็จะจะมีประโยชน์สำคัญคือจะเป็นตัวอย่างนี่ประชาชนพิวิทย์นักคงนักข่าวมาหมดท่านประหลัดชาวบ้านถือกระเป๋าทยอยกันมาแล้วนะฮะ ครับสำหรับทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับท่านก็ฝากชื่นชมนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ช่วยกันดูแลประชาชนนำกำลังจิตอาสามาเป็นตัวอย่าง นะครับในการทำความดีนะครับปลูกผักปลอดสารพิษต้นทุนเป็นศูนย์ที่บอกว่าต้นทุนเป็นศูนย์คือเขาใช้น้ำทิ้งจากแม่ครัวนะครับแม่ครัวที่จะปล่อยน้ำทิ้งลงไปในคลองมหาสวัสดิ์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คลองมหาสวัสดิ์เราจึงไม่มีผักตบชวาแล้วก็ยังคลองใสสวยด้วยเพราะประชาชนเปลี่ยนน้ำทิ้งมาเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาซะนะครับแล้วก็มาทำประโยชน์ได้สารพัดเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับและศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาภาคหนึ่งนะครับท่านก็ฝากชื่นชมทุกภาคส่วนแหละครับจิตอาสาปลูกผักแจกประชาชนปีที่สี่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เราจะเดินตามรอยพ่อตลอดไปและพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้าธันวา อย่าลืมไปวางพานดอกไม้กันนะครับนะครับพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมจิตอาสาและทุกภาคส่วนนะครับนำโดยท่านนายอำเภอท่านอิทธิพงษ์จักรตรีมงคลนะครับก็เราจะไปวางผ่านกันพรุ่งนี้ครับแสดงความจงรักภักดีมิเสื่อมคลายของพวกเรานะครับจิตอาสาพระราชทานโอ้โหมาช่วยช่วยกันแล้วประชาชนก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้ผักปลูกยาวไปยังนู่นเนี่ย มาขงมาเขือดอกไม้เอาท่านปลูกหมดนะครับคนไหนครับร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผลยกมือหน่อย อ่ะร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผล <laughs> ก็จำชื่อ ตื่นเต้นอ้าวร้อยตำรวจตรีประยูรยกมือคนไหน นี่หมวดโยนครับหมวดโยนคนนี้ฮะคนนี้คนนี้เกษตรอำเภอ อ๋อ วันนี้มีข้าราชบริพารนะจากบ้านมหามงคลก็มาด้วยนะครับจากสามพรานนะครับก็โอ้หลายภาคส่วนประธานสภาสตรีนะครับ โอ้ใครใครมั่งเนี่ย มาจากไหนบ้างครับ อ้าวปลัดอบตสารยา โอ้ไม่รู้ใครเป็นใครมั่ง นะครับอ่ะมาทางนี้นั่นประธานประเสริฐนะฮะถ่ายรูปคู่ท่านนายอำเภอนะคนนั้น ประธานชมรมทองอุไรที่เขาได้รางวัลระดับประเทศเนี่ย คนเนี้ย แล้วปีนี้ก็จะมีสปอนเซอร์อีกใช่ไหมเนี่ย ประธานประเสริฐปีนี้มีสปอนเซอร์ใช่ไหม มีทุกปีสี่ปีแล้วนะครับ ส่งเสริมคนทำความดีเขาหาเมล็ดพันธุ์ให้ครับเขาจัดหาเมล็ดพันธุ์ให้ว่า
ได้ทุกต้นนะครับกินทานได้ทุกต้น
ทานได้ทุกต้นทานได้ยันรากเลยไหมเนี่ยเออ โอ้โหอันนี้ลูกสาวหมวดยูนครับคุณอ้อยใช่ไหม อ่าลูกสาวหมวดยูนเขาบอกเชียร์พ่อสุดใจเลย นะ
กลัวน้ำท่วมค่ะสามรอบ
อ่า ครับ ร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผลเนี่ยแต่ก่อนแกใช้สารเคมีแล้วใช้เยอะมากไปไปมามาก็เลยเป็นมะเร็งถุงน้ำดี ก็เลยพอมาฟังลุงอ้อยไปบรรยายที่เทศบาลสารยาก็ไปเอาจุลินทรีย์มาได้สามสี่ขวด พอมาทดลองใช้เฮ้ยมันดีนี่ ก็มีบรรยายครั้งที่สองที่ภาพเป็นเห็นข้างหลังเนี่ยคืออบตสารยาคราวนี้แหละครับท่านไปขนเลย แล้วตั้งแต่นั้นมาสี่ปีแล้วท่านก็ตั้งหน้าตั้งตา เอาจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับมาใช้แทนสารเคมีจึงทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้นแล้วไม่น่าเชื่อนะครับมะเร็งถุงน้ำดีหาย เออมันหายได้ยังไงท่านก็งงท่านก็บอกว่าสาเหตุที่ มะเร็งถุงน้ำดีของท่านหายก็เพราะว่าประชาชนที่มาเก็บผักเนี่ย กล่าวขอบคุณท่านนะครับกล่าวอนุโมทนาชื่นชมท่านทำให้ท่านมีกำลังใจเขาเรียกว่าบุญกุศลนี้นะครับก็ทำให้ท่านมีสุขภาพดีตรงนี้มะเร็งก็หายแล้ว เพราะฉะนั้น คนที่มาเก็บผักนี่อย่าลืม ชื่นชมอวยพรหมวดยูนด้วยนะ อ่าพลังพลังใจตรงนี้มันไปทำให้สุขภาพคนกำลังใจแล้วก็สร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะมาลงมะเร็งหายอายุยืนนะวันนี้เรามีอ่า ประธาน เอส เอ็ม อี พุทธมณฑลคนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยฮะยกมือหน่อยกันนี่ครับ นะคณะกรรมการโรตารี่พุทธมณฑลนะครับแล้วก็เป็น เป็นประธาน เอส เอ็ม อี พุทธมณฑลนะเดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีกิจกรรมเรื่องราวเยอะแยะนะ อ่าพจอพุทธมณฑลมาด้วยโอ้ไม่รู้อบตอบตสารยา ฮะอชช่วยฉันด้วย <laughs> มันเยอะเอาพิวิทย์นักข่าวคนที่น่ารักที่สุดนะครับของเรานะครับรักข่าวจากช่องห้านะถึงแม้จะปลดเกษียณแล้วตัวนี้ก็โอ้โหมีคิวงานเยอะไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของ มูลนิธิหลวงตาน้อยนะครับที่ร่วมกับท่านนายอำเภอช่วยเหลือประชาชน นะครับวันนี้ไม่ต้องกลัวดำนะครับกลัวไม่ได้ผัก แต่ไม่ต้องกลัวเพราะผักเยอะนะแม่ท่านท่านประเสริฐวันนี้ผักเป็นไงครับท่าน
วันนี้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สวยทุกครั้ง
ไม่ไม่สองงวดก่อนไม่สวยครับน้ำท่วมครับ
เออ
วันนี้สวยจริงๆ
ยังผ่าน้ำท่วมมาได้เหอะพับผ่าเถอะไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับ
เออผ่านน้ำท่วมมาได้สุดยอดนะครับสามหมวดนะครับร้อยตำรวจตรีประดุลเก่นผล อ่ะตัดกันไปครับ โอ้โหมาจากหลายภาคส่วนแล้วเกินมหามีมหาสวัสดิ์ไหมมหาสวัสดิ์ตรงไหน นะครับมากันหลายภาคส่วน นะครับโครงการพชอคือพัฒนาคุณภาพชีวิต ของประชาชนนะครับของท่านกระทรวงมหาดไทยครับเป็นนโยบาย นะครับซึ่งท่านนายอำเภอท่านอิทธิพงศ์จักรีมงคลท่านสานต่อก่อความดี นะครับน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้านะ อ่านั่นนั่น kick off ผู้นำต้องทำก่อนนะครับเหมือนท่านผู้ว่าบอกอะผู้นำต้องทำก่อน อ่าทำเป็นตัวอย่างไงวันนี้ท่านก็มาตัดผักให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ มาสาธิตการปลูกผักแล้วนะก็กลับไปปลูกผักกันนะเอาจุลินทรีย์แบ่งของท่านไปเลี้ยงโอ้โหนี่สวยมากเลยครับเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นดอกไม้นำไปฝากเป็นของฝันได้นะเนี่ยเนาะ โอ้ยสวยมาก ใครไม่ได้เอาถุงมาอดใช่ไหม <laughs> อ๋อมีให้ด้วยเหรอสาธุสาธุนะครับการปลูกผักปลอดสารพิษปีที่สี่โดยใช้จุลินทรีย์จิตอาสานะครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีไม่มีแล้วก็น้ำที่เคยเน่าๆก็กลายเป็นน้ำดีแล้วนะครับแล้วก็ไอ้น้ำเสียที่จะปล่อยลงคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็มาเป็นน้ำจุลินทรีย์ซาร้านอาหารต่างๆก็ให้การสนับสนุนกันนะครับก็ทำให้คลองมหาสวัสดิ์นะครับคลองที่ท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานพลเรือเอกคณีพลสงเจริญท่าน เป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็อยากให้ช่วยกันดูแลรักษาคลองมหาสวัสดิ์ให้สวยตลอดไปตอนนี้ผักตบชวาก็หาไม่ได้แล้วนะครับเราช่วยกันจัดการนะครับ จะเรียบร้อยอ่ะชื่นชมครับทางนู้นก็มีอีกเออหรือว่าเราจะตัดเฉพาะแปลงนี้ก่อนดีไหม และ ไม่เอาแปลงนู้นด้วยเหรอ หมดเลยฮะโอ้ยตบมือให้หมดอยู่หน่อยครับโอ้โห ใจดีให้ก็ให้หมด ให้หมดหัวใจเลยนะครับ ไม่ค้างไว้ อากาศก็ดีนะฮะอ่าทางนู้นคุณหนึ่งนะครับประธาน เอส เอ็ม เอ พุทธมณฑลวันนี้ก็นำทีมจิตอาสามาหนึ่งคันรถเช่นเคยมาให้กำลังใจแล้วก็มาส่งเสริมกันพรุ่งนี้เลยครับอย่าลืมเชิญชวนนะครับไปวางพานดอกไม้นะครับรำลึกนึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ากันนะครับโดยท่านนายอำเภอท่านเป็นประธานจัดกิจกรรม ก็ร่วมไปวางพานดอกไม้กันทุกภาคส่วนเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเรายังนึกนึกถึงพ่อหลวงของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ
นายอำเภอมายืนตรงนี้แล้วมาเรามาอยู่
จอนครับตอนนี้กำนันประธานกำนันของอำเภอพุทธมณฑลนะฮะ ท่านวสุปยาพานิชนะฮะกำนันที่เข้ามาสนับสนุนทุกปีกำลังจะทำการสาธิต ทานผักสดดิบๆเห็นไหมรสชาติเป็นไงกำนัน
อร่อยหวานครับ
ทำไมถึงกล้ากิน
ไว้ใจได้เลยว่าแปลงนี้ไม่ใช้สารเคมีใช้
ถ้าใช้สารเคมีล่ะ
ใช้ ไม่ทานครับ
ค่ะไม่ได้ใช้
ไม่ทาน
อันนี้ไม่ใช้
อ่า
อันนี้ใช้
แม่กำนันไม่กล้าหรอกค่ะ
อ่า อ่าคนเดินกล้าไหมอ่ะ
กล้าค่ะ
อ่านี่นี่ทานให้เห็นสดๆครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไง
เป็นไงคะ
อร่อยกรอบ
กรอบค่ะ
มันจะมีความหวานกรอบซึ่งไม่เหมือนผักที่เหม็นเขียวที่ตลาด
ใช่ใช่มันจะไม่เหม็นเขียวเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดยา
อ่า เออมันจะแตกต่างนี่ข้อดีเพราะนั้นเราก็จะพยายาม
อันนี้เราใช้
แล้วแล้วสังเกตนะสังเกตนะคะจะเป็นรูๆนิดนึงอ่ะอ่ะนิดนึงอ่ะ
พูดแทนประชาชนว่า อ่า
นิด
นิดหนึ่ง
ก็จะมีนิด
นึงดีครับ
อ่ะอีกคำหนึ่งดิอีกคำหนึ่ง
นึงนะคะ มันไม่ใช่ว่า
มันเล็กไปแล้วมันหมดไปแล้ว
เอาเล็กหมดแล้วเอานี่นะฮะท่านผู้ชมก็เป็นตัวอย่างว่าเรากล้าที่จะทานผักเพราะว่าเป็นผักที่ไม่มีสารพิษ
ใช้น้ำหมักจิตอาสาของเรา
อ่า กำนันที่บ้านเลี้ยงไว้เยอะไหมจุลินทรีย์
เยอะอยู่ครับ
นี่ฮะใครอยากได้จุลินทรีย์ก็ไปขอที่กำนันวสุปยาพานิชนะครับ เขาเขาบังคับแม่เขา แม่ก็ทำกับข้าวทีไรเขาบอกห้ามทิ้งน้ำซาวข้าวน้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำล้างก้นหม้อข้าวเหลือ ข้าวเหลือเหลือก้นก้นหม้อเอามาทำอะไรครับ
เอามาใส่จุลินทรีย์ครับ
อ่าเขาก็เลยมีจุลินทรีย์เยอะแยะไปหมดแล้วก็หน้าบ้านเขาเนี่ยแต่ก่อนเหม็นไอ้ท่อระบายน้ำกินมันเหม็นแล้วกินเหม็นมันหายไปได้ไงครับ
เชื้อให้จุลินทรีย์ ราดปุ๊บหายปั๊บเลยครับ
อ่าราดในท่อระบายน้ำกินเหม็นหน้าบ้านเพราะว่ามีงานเลี้ยงบ่อย ทำกับแม่ทำกับข้าวบ่อย
หายเลย เลยครับ
อ่าโอเคครับ ก็เป็นน้ำจุลินทรีย์ร้านอาหารต่างๆก็มีการสนับสนุนกันนะครับก็ทำให้มองมหาสวัสดิ์นะครับก็
กรอบมากเลยค่ะอร่อยทานได้เลย
การ พระราชทาน เป็นยังไงครับใช้จุลินทรีย์เมื่อกี้เล่าให้ฟัง ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ครับสังเกตดูครับใบ ใช้น้ำซาวข้าวแล้วใบไม่มีปูนเป็นพุนเป็นรูเลยชาวสวนเขามาดูผมว่าใช้อะไร ผมก็แนะนำเขาว่าเนี่ยใช้ที่ในถังเนี่ยครับ
แบบที่เมื่อวานนี้เราเราเราสงสัยว่าทำไมผักมันใบใหญ่
ครับจุลินทรีย์ครับ
แล้วก็
ครับ
ไม่ใช้สารเคมียาฆ่าแมลงเลย
ครับอันนี้
ที่เมื่อวานที่พวกเราเห็นกันนะนะ ก็มีคนสงสัยไม่ใช้สารเคมีจริงๆเหรอฮะ
ก็ครับ
ใช้อะไรฮะ
หลังหลัง พอเสร็จแล้วเราก็ใช้ตรงนี้สองครั้งรดดินด้วยแล้วก็ใช้ ราดใบด้วยครับ
หมายถึงใช้จุลินทรีย์จิตอาสาตัวนี้นะ
ครับราดราดต้นด้วยครับครับครับผม
เราลดทั้งดินด้วย
ครับ
บำรุงดินตั้งแต่แรกด้วยเลื่อยมาเลย
ครับ
แล้วก็ราดที่ใบด้วย
ใบด้วยต้นครับ
อัตราส่วนที่เรานำไปราดใบผักนี่ยังไงฮะประมาณ
ถ้าเกิดมันถ้าเข้มข้นก็ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ครึ่งเลยครับคือจุลินทรีย์จิตอาสาครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่ง
ผสมน้ำครึ่งครึ่ง ครับ ครับ
แล้วก็ราดไปเลย
ครับ
ราดหรือใช้สเปรย์ฉีดฮะ
ใช้ไอ้ถังตักน้ำครับ ถังรถบัวบัวครับบัวรดน้ำ
บัวโอมาแล้วครับฝันใจประชาชนนะครับดรอาจารย์ประภัสประภัสศรีใสนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลอ่ะต่อต่อว่าไงนะ
ใช้บัวรดน้ำครับ
ใช้บัวรดน้ำเอาฝักบัวเล็กๆเนี่ยสาราดไปเลยตาม
ครับ ครับตาม
ต่างๆ
ครับ
นะแล้วแล้ววัตถุดิบเนี่ยคือจุลินทรีย์เนี่ยเราได้วัตถุดิบมาขยายจากไหนฮะ
จาก ท่านประธาน จิตอาสาครับท่านวิรัช จำปานิลครับ
ครับหมาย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 ความว่าทุกวันเนี้ยเราไปเอา
เอาน้ำซาวข้าวมาจากร้านค้า
ตอนณปัจจุบันนี้รับน้ำซาวข้าวที่เขาทิ้งแล้วจากตรงไหนฮะ
ครับทุกวัน ที่หน้าอบตซอยเข้าอบตครับ
อ๋ออีกร้านหนึ่งแล้วเขาเป็นร้านอะไรฮะตัวนี้
ครับ ตอนนี้ร้านขายข้าวแกงทุกวันครับ
ร้านขายข้าวแกงทุกวัน
ครับ
ซึ่งเขามีน้ำทิ้งตัวเนี้ยประมาณวันละกี่ถัง
ทุกวัน ประมาณสองถังครับ
วันละสองถังทุกวันเลยถ้าหมวดยูนไม่เอาน้ำตัวนี้มา
เขาก็ทิ้งครับ
ทิ้งลงไปในท่อระบายน้ำก็ไหลลงคลองมหาสวัสดิ์
ครับ
โอ้นี่เป็น ไอเดียน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แล้ว แล้วมีชาวสวนเขามาดูว่าทำไมของพี่ไม่งงว่าไม่มีใบไม่มีตัวแมลงเลยครับบอก
งง เออ ครับถ้าไม่เชื่อก็ไปเอาด็อกเตอร์มาตรวจเลย
ครับ ครับ
มาตรวจสารเคมีเลยท้าพิสูจน์ด้วยเออพวกเราไปเมื่อวานนี้ก็
ครับ
แทบไม่เชื่อสายตานะใบใหญ่เท่ากับหน้าเราเนี่ยแล้วแถมไม่มีหนอน แล้วทุกคนก็บอกว่าหลังจากตัดผักตรงนี้ไปแล้ว ตอนเย็นๆมีคนมาเก็บโคนมันหมดเลย
หมดครับ
กรอบยันโคนอ่ะ ไอ้ที่เราตัดกันเอามาเมื่อวานเนี้ยเราตัดไม่ถึงโคน
ครับ
ตอนนี้ไปดูไม่เหลือแล้ว คนเขารู้เขาเอามาปอกใช่ไหมแล้วผัดก็จะกลายเป็นหวานกรอบที่กำนันวสุทานให้ดูนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนครับ บางคนบอกสุดยอดอันนี้ดีกว่า
อ่าเอาละครับทุกท่านคงไขข้อสงสัยแล้วนะครับอย่าสงสัยเลยว่าเขาแอบใช้ยาฆ่าแมลงหรือเปล่ามันตรวจสอบได้ไม่ยากแล้วเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวทำมากี่ปีแล้วฮะ
สี่ห้าปีได้แล้วครับ
โอ้โหเขาทำมายาวนานมากเพราะฉะนั้นท้าพิสูจน์นะครับไม่ต้องสงสัยเลยแล้วรสชาติที่กินมันมันก็พิสูจน์ได้นะ มันต่างมันหวานเป็นไงรสชาติเมื่อวานเอาไปทานเป็นไงบ้าง
หวานกรอบค่ะ
หวานกรอบแหม นะครับก็อนุโมทนาสาธุจิตอาสาที่เป็นต้นแบบ นะครับ สานต่อที่พ่อสอนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เปลี่ยนน้ำทิ้งให้กลายเป็นน้ำจุลินทรีย์ครับ ครับขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืน